เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับวันนี้ราคาถูกๆเลยนะครับ เป็น Sunny นีโอท้ายแตงโมครับ เครื่อง สองพันสี่ ราคานี้ก็ถูกกว่าหน้าเต็นท์กันอีกเช่นเคยนะครับ นะครับ รถสวยๆนะครับ บอดี้สวยๆเดิมๆบางๆเลย หน้าสวยหลังสวย ไม่มีชนหนักครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ รถปี สองพันสี่ ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รถสวยหรูสไตล์ VIP เลยนะครับ มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พิกัดดูรถคันนี้อยู่นครปฐมนะครับ สนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้ครับ ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สวยเกินราคานะครับ ตามรูปนี่ครับ ภายในเบาะหนังมีขาดคนขับนะครับ ขาดตะเข็บตามรูปเลยนะครับ โดยรวมแล้วยังเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมงานอยู่เลยนะครับ สติ๊กเกอร์เดิม เกียร์ออโต้แต่แผงซึกลายไม้ครับ สวยหรู VIP เบาะมีขาดคนขับหน่อยเดียวนะครับ นอกนั้นก็สวยงามครับ สมบูรณ์เบาะหนังครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เบาะหนังจากโรงงานนะครับ แผงซึกลายไม้หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ เบอร์โทรดูใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ยังไงก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับ